สวัสดีครับ วันนี้รถราคาหลักหมื่นมาอีกแล้วนะครับ เป็น Honda City Type Z นะครับ ปี สองพันหนึ่ง นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะ นี่นะครับ สภาพสวยงามมากนะครับ รถราคาหลักหมื่นมาอีกแล้วนะครับ สำหรับใครที่พลาดคันเก่าๆนะครับคันนี้มาใหม่ละ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับผมช่างบินรถมือสองนะครับ วันนี้มี Honda City นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะ วันนี้ มาแนะนำนะครับ หลังจากที่ว่าเข้ามาใหม่ๆผมก็ลงขายเลยนะ ครับอันนี้สำหรับใครที่สนใจที่ถามหาอยู่ก็ รถเข้าแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่กำลังดูรถมือสองอยู่นะครับ ก็ให้กด กระดิ่งไว้เวลารถมือของถูกๆเข้าแบบนี้นะครับ จะได้ทันเนาะเพราะว่าหลายๆท่านที่ว่าทักมาเนี่ยส่วนมากจะไม่ทันนะครับ เพราะว่ารถขายไปแล้วเนาะ เพราะว่าส่วนมากคนที่เขากดแจ้งเตือนไว้เนี่ย ก็จะได้รับรถไปก่อนนะครับ เพราะว่าเขามีโอกาสตัดสินใจก่อนนะครับ ก็คือเห็นรถปุ๊บก็ มีโอกาสได้ซื้อเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามไว้ก็แนะนำกดกระดิ่งไว้ดีกว่าครับ เพราะว่าเวลาผมโพสต์รถใหม่ๆมาแบบเนี้ย จะได้เห็นเลยเนาะเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสนะครับ โอเค เรามาดูใกล้ๆกันดีกว่าครับ สองห้าหกห้านะฮะ เจ็ดมีนาคมนะครับ นี่เป็น เอกสารนะครับส่วนจดทะเบียนเจ็ดมีนาสองห้าสี่สี่นะครับ Honda นะครับ สีน้ำตาล สีเดิมนะครับ สีน้ำตาลนะครับ ดูภายนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะ เนี่ยราคาก็ อันนี้หกหมื่นห้าพันบาทนะครับ ราคาถูกราคาหลักหมื่นนะครับ ราคาหลักมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวดูภายนอกเดี๋ยวผมพา สักพักเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะ ครับ Honda City Type Z นะครับ ประมาณนี้นะ ก็หลังจากดูภายนอกแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ นี่ครับกุญแจนะครับ เดี๋ยวไปลองขับดูก่อน เดี๋ยวดูภายในภายในสักหน่อยนะ นี้มี กระจกไฟฟ้านะครับ นะครับ ตามการใช้งานนะครับ ราคา หกหมื่นห้าพัน บาทนะ สามารถต่อรองได้นะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาม สี่ เจ็ด เก้า สาม สี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์ไว้นะครับ ก็เดี๋ยวลองทดลองขับดูก่อนเนาะ ก็ภายในสะอาดนะครับ กระจกไม่ร้าวนะฮะ กระจก ชัดๆเลยนะครับ อย่าลืมนะครับกด ติดตามไว้เวลารถใหม่ๆมาราคาหลักหมื่นอย่างนี้มาจะได้เห็นนะ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เลขไมล์นะครับ สองแสนสองหมื่นหกพันสองร้อยสิบหกนะครับ โอเค เป็นเกียร์ออโต้นะ ครับเกียร์ออโต้อันนี้เบรกมืออยู่นี่นะครับ ล็อกไว้ก็เครื่องเสียงนะครับเดี๋ยวลอง test เครื่องเสียงก่อน เอาเครื่องเสียง เดี๋ยวจะมีลิขสิทธิ์นะ โอเคเครื่องเสียงใช้ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเข้าเกียร์ก่อนนะ นี่เกียร์ถอยนะเดี๋ยวลองถอยหลังก่อนก็ได้ฮะ ลองถอยหลังก่อนฮะ ใช้ได้นะไม่มีปัญหาเลยเข้าเกียร์นิ่มๆขับรถนิ่มๆนะครับรถออโต้นะครับประมาณนี้ อ่าเสร็จแล้วครับเดี๋ยว เปลี่ยนมาเป็นเกียร์ว่างนะครับเนี่ยครับเกียร์ว่างไฟเกียร์ว่างขึ้นนะครับตัว N นะ ก็ D C นะครับ โอเค อ๋อเครื่องนิ่มๆเลยไม่หอนไม่อะไรเลยนะขับได้ปกติครับเนี่ย อืม ใช้ได้นะเครื่องนิ่มครับ โอเคครับ เกียร์ถอยตอนก่อน พวงมาลัย power เข้าง่ายเลี้ยวง่ายนะครับ สำหรับใครที่อยากดูจุดไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะว่าอยากจะดูจุดไหนเป็นพิเศษเดี๋ยวผมจะถ่ายให้นะ นะครับ รอบๆคันก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้นะครับเพราะว่าเวลาลงคลิปใหม่ๆไปอ่ะ มาช้าแล้วทีนี้รถซื้อไปแล้วก็จะมาเสียดายนะครับเพราะว่ารถราคาหลักหมื่นนะครับ กดติดกดกระดิ่งไว้นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรง อ่าดึงออกมาแล้ว นี่ครับ ประมาณนี้นะเครื่องแห้งๆเลยครับไม่เยิ้ม ไม่หยดไม่ย้อย ไม่ดังไม่ควัน ไม่มีปัญหาครับ โอเคครับรถตอนนี้ก็รถอยู่เพชรบูรณ์นะครับอยู่หล่มเก่านะครับ ยังไงก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาม สี่ เจ็ด เก้า สาม สี่นะครับโทรมาเบอร์นี้นะ นะครับเดี๋ยวให้ดูรอบๆอีกสักครั้งนะครับ สำหรับใครที่กำลังหาอยู่นะไม่ผิดหวังนะผมว่าเพราะว่า ใช้งานได้ปกตินะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับ ราคามอเตอร์ไซค์แล้วอ่ะสามารถ กันแดดกันฝนได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ก่อนเนาะวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวจะมีรถใหม่ๆมาลงทุกวันพุธนะครับปกติผมจะลงทุกวันพุธนะก็ หรืออาจจะมีลงก่อนนะครับเพราะว่าถ้าได้มาก่อนก็จะลงก่อนนะครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ